ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC และเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับที่ J&C สาขาพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้นะครับช่วงบ่ายๆนะครับ อากาศดีๆนะครับ จะพาทุกท่านมาชมเหรียญนะครับของพระอาจารย์สุบรรณนะครับ ที่หลายๆคนถามนะครับ ที่เห็นนะฮะในคอผมนะครับ แล้วผมก็โพสต์นะในเฟซนะครับบ่อยๆนะครับ อยากจะมาให้ชมชัดๆเลยนะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีการสร้างยังไงนะครับ แล้วก็นะครับรูปแบบของเหรียญนะครับเป็นแบบไหนนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่ผู้รู้นะฮะแล้วก็ไม่ใช่ผู้ที่เชี่ยวชาญนะในเรื่องของพระเครื่องนะ ดังนั้นอะไรที่ไม่รู้นะฮะอะไรที่พูดผิดก็ต้องขออภัยนะฮะ FC ที่รักไว้ก่อนเลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญของพระอาจารย์สุบรรณ สิรินธโรนะครับ วัดถ้ำผาเกิ้ง อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญนะสร้างโรงพยาบาลเวียงเก่านะครับดำริของหลวงพ่อนะ ว่านะฮะต้องช่วยนะ โรงพยาบาลนะเพื่อหาทุนนะหางบนะเพื่อซื้ออุปกรณ์การแพทย์ แล้วก็ขยับขยายโรงพยาบาลเวียงเก่า นะครับ จังหวัดขอนแก่นถือว่าเป็นเหรียญที่มีเจตนาการสร้างที่ดีนะครับ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานะครับแล้วก็ ผู้ที่อยากร่วมบุญกับหลวงพ่อเนี่ยก็ขึ้นไปช่วยกัน ร่วมสร้างร่วมทำกัน ก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญนะที่ ผม ชอบในพุทธศิลป์ด้วยนะแล้วก็ชอบในเรื่องของเจตนารมณ์การสร้างของหลวงพ่อด้วยนะครับเหรียญนี้ก็มีการ ปลุกเสกมีพิธีนะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรอยู่นะครับ ใครที่อยู่จังหวัดขอนแก่น หรืออยู่จังหวัดอื่นก็แล้วแต่นะครับ ถ้าได้มีโอกาสได้แวะขึ้นไปนะครับ ที่วัดถ้ำผาเกิ้งนะครับ ก็ลองไปดูนะครับว่าที่วัดยัง พอมีให้บูชาไหมนะครับ ไปบูชากันที่วัดเลยนะจะได้ทำบุญกับหลวงพ่อนะแล้วเราก็จะได้ ไหว้ขอพรนะครับ ที่ วัดถ้ำผาเกิ้งด้วยนะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้นะครับก็นะครับเป็นเหรียญนะครับใหม่นะถือว่าเป็นเหรียญใหม่นะครับ เพราะว่าสร้างปีพ.ศ. 2564 นะครับ เป็นเหรียญใหม่แต่ว่านะครับเราไม่ได้มองว่าใหม่หรือเก่า แต่เรามองว่านะฮะเราได้มาแล้วเราศรัทธานะครับ ความศรัทธาของเราก็จะทำให้เรา ทำในสิ่งที่ดีๆนะครับ คิดอะไรก็ ดีนะครับ ก็พระเครื่องนะอีกส่วนหนึ่งนะครับ เราก็เอาไว้ห้อยเพื่อเตือนสตินะครับ บางทีนะครับพระเครื่องไม่จำเป็นต้ององค์ละแพงๆนะครับ เป็นแสนเป็นล้านไม่ต้องนะครับ เอาที่เรา เอาที่เราสบายนะเอาที่เราแบบ ไม่เดือดร้อนเรานะครับ แล้วก็เราได้ทำบุญด้วยอย่างนี้ก็จะถือว่าเป็นการสะสมพระเครื่องหรือการบูชาที่ดีนะครับอ่ะไปดูกันเลยนะครับว่าข้างในนะครับรูปแบบการสร้างเป็นยังไงนะครับ โอเคเปิดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเหรียญนี้นะครับเป็นเนื้อนะทองแดงรมดำนะ นี่ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับมี เหรียญหน้ากากทองนะมีทองแล้วก็มี เนื้อเงินนะเนื้อ ทองแดงเนื้อ นวะ นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจำนวนการสร้างในแต่ละ เหรียญเนี่ยประมาณเท่าไหร่ นะครับ แต่วันนี้จะมาให้ดูนะความงดงามนะแล้วก็ ใครที่ ยัง เป็นนักสะสมรุ่นใหม่ๆนะครับหรือเป็นนะ คนขอนแก่นนะเป็นลูกหลานคนขอนแก่นนะน่าจะเก็บไว้บูชานะครับสำหรับเหรียญนี้ มาดูข้างในนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญนะครับ รูปนะเสมือนนะครับพระอาจารย์นั่งนะฮะขัดสมาธินะครับ และก็ถือว่านะครับเหมือนตัวท่านมากๆเลยนะครับ เหมือนจริงๆนะครับ นี่ ข้างๆนะก็จะเป็นพญานาคนะฮะสองตนด้วยกันนะครับ สวยงามมากนะครับนี่ เหรียญทุกเหรียญนะของพระอาจารย์นะครับส่วนมากจะมีพญานาคสองตัวนะครับ ที่วัดถ้ำผาเกิ้งนะก็จะมีพญานาคนะครับ ที่สร้างไว้นะหลายๆตัวด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าพญานาคเนี่ยอยู่คู่กับพระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็ถ้าตามประวัติ ตามตำนานนะครับพญานาคก็เป็นนะ เป็นคนที่แบบ เฝ้าดูแลนะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตั้งแต่ ครั้งนะพุทธกาลเลยนะตั้งแต่ มีพระพุทธเจ้านะครับ ดังนั้นเหรียญของพระอาจารย์นะสุบรรณนะในแต่ละเหรียญส่วนมากจะมีพญานาคด้วยนะครับ เหรียญนี้มีเลขกำกับนะมีโค้ดกำกับ ถือว่าสวยออกแบบได้สวยมากนะครับนี่ เห็นไหมครับเหรียญราคาไม่แพงแต่ว่าโอ้โหถ้า ไปเลี่ยมกรอบนะครับถ้าไปเลี่ยมทองลองดูนะครับเหรียญนี้จะ มีมูลค่านะมี ทั้งมูลค่าทางด้านจิตใจนะและต่อไปในอนาคตนะก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น แต่วันนี้ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องมูลค่านะแต่วันนี้มาพูดถึง ความงดงามและก็ เหตุในการสร้างและทำไมเหรียญรุ่นนี้ผมถึงชื่นชอบแล้วก็ผมรักมากๆนะนั่นก็คือเหรียญรุ่นนี้คือมีเจตนาการสร้างที่ดีนะครับ ต้องบอกว่าเจตนาสร้างที่ดีนะเพราะว่า เราได้ทำบุญด้วยนะครับ สร้างโรงพยาบาลเวียงเก่านะครับถือว่า โรงพยาบาลเนี่ยจำเป็นมากๆต่อประชาชนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีโรงพยาบาลนะครับก็พี่น้องประชาชนก็ไม่รู้จะไปรักษานะฮะเวลา เกิด เจ็บไข้ได้ป่วยมาก็ไม่รู้จะไปที่ไหนดังนั้นการสร้างโรงพยาบาลหรือการขยับขยายการซื้อเครื่องมือแพทย์อย่างเงี้ยผมมองว่าเป็นเจตนาที่ดีของหลวงพ่อนะครับผมก็เลยมองว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่ทรงคุณค่านะครับ ของตัวผมเองนะครับ ผมก็มองว่าเจตนาของหลวงพ่อดีนะครับแล้วเราก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ได้ ร่วมนะหาทุนหาอะไรไปช่วยหลวงพ่อด้วยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันนะยันเฉพาะตัวของท่านนะเป็นยันพระไตรปิฎกนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ นี่ถ้าใครยังไม่มีเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับก็ รุ่นนี้ห้อยขึ้นคอได้สบายเลยนะครับ นี่ผมก็ไปเลี่ยมพลาสติกไว้หลายเหรียญเหมือนกันนะเพื่อห้อยขึ้นคอนะครับให้ภรรยาให้ลูกๆห้อยด้วยนะครับนี่ก็ถือว่า เราห้อยเพื่อเตือนสตินะครับ ห้อยเพื่อรำลึกถึงความดีของครูบาอาจารย์นะฮะรำลึกถึงเจตนาการที่ท่านได้พาลูกศิษย์นะฮะ ได้ทำนะครับ นี่ความงามของเหรียญนะครับ เหรียญราคาหลักร้อยนะครับแต่พุทธคุณหลักล้านนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาของเรานะครับวันนี้ไม่ได้มาบอกให้ทุกคนงมงายนะครับไม่ได้บอกว่า คุณต้องมีเครื่องรางของขลังคือบางคนก็ไม่จำเป็นนะครับ ถ้าอยู่ที่การกระทำนะบางท่านผมก็เห็นทำความดีอยู่แล้ว ท่านก็ไม่ได้แบบมีพระเครื่องอะไรห้อยเหมือนผมนะผมเนี่ยพระเครื่องเต็มคอเลยนะครับ ห้อยที 30-40 องค์นะครับก็ห้อยด้วยความศรัทธานะครับไม่ได้กลัวอะไรนะไม่ได้กลัวผีไม่ได้กลัวอะไรนะแต่ว่าเราห้อยด้วยความศรัทธาครูบาอาจารย์นะครับเราได้มาแล้วเราก็ควรที่จะเอา มาขึ้นคอนะครับ แล้วก็เก็บรักษาไว้ให้ลูกๆหลานๆนะครับนี่ก็ไม่ได้แบบ เช่ามาเพื่อพุทธพาณิชย์แต่ก็มี แบ่งนะฮะ ถ้าอะไรที่เรามองว่ามีเยอะมีมากนี้เราก็แบ่งให้พี่ๆน้องๆไปได้บูชาเหมือนกันเยอะเหมือนกันนะครับที่ผมแบ่งปันไปนะครับแจกฟรีก็มี ปล่อยให้บูชาก็มีนะครับ ก็ทำแบบนี้มาตลอดนะ 4-5 ปีนะครับเราก็จะ เก็บเฉพาะเหรียญที่เรา มองว่านะครับ เราชอบจริงๆนะครับ อันไหนที่ปลีกย่อยไปเราก็แบ่งปันกันไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ วันนี้ก็จะให้ทุกท่านได้เห็นเลยนะครับว่าเหรียญนะครับ ราคาหลักร้อย แต่ว่าความสวยงามเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับนี่ใครที่เป็นลูกหลานชาวขอนแก่นนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ขึ้นไปกราบนมัสการท่านนะครับ ร่วมทำบุญนะครับกับวัดถ้ำผาเกิ้ง อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็หลวงพ่อก็ดำริสร้างนะฮะหลายอย่างนะฮะเกี่ยวกับโรงพยาบาลโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะท่านก็ช่วยทั้งกู้ภัยทั้งอะไรท่านก็พยายามนะจะช่วยๆนะครับเพื่ออันไหนที่เป็นประโยชน์ต่อลูกหลานต่ออะไรท่านก็พยายามจะบอกบุญบอกอะไรนะลูกศิษย์นะครับ ผมถือว่านะครับการได้ทำสิ่งนี้นะครับ การได้ช่วยในเรื่องของการมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือการแพทย์นะครับ กู้ภัยนะสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วนะครับ ไม่วันใดก็วันหนึ่งนะครับ เราก็จำเป็นต้องใช้ ดังนั้นเหรียญรุ่นนี้นะครับ เจตนาการตั้งดีนะของพระอาจารย์สุบรรณ สิรินธโรนะครับ วัดถ้ำผาเกิ้ง อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้ให้มาชมความงามและก็พุทธศิลป์นะครับ ก็ขอบารมีของครูบาอาจารย์นะครับ ปกปักรักษานะพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมที่เข้ามาดูนะครับ ก็ระลึกถึงบารมีของท่าน แล้วก็เราก็จะได้สร้างคุณงามความดีกันต่อไปนะครับสำหรับบ่ายนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ EP นี้นะครับ